สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตรกรปัญญาดีนะครับ คุณผู้ชมครับคุณผู้ชมพอจะจำลูกไม้ที่มีหน้าตาลักษณะพิเศษอย่างนี้ได้ไหมครับ ลูกไม้ที่เห็นอยู่นี้ก็คือลูกของต้นยางนานะครับจะมีลักษณะพิเศษตรงที่ว่ามีปีกสองข้างยาวออกมาเวลาร่วงหล่นลงมาจากต้นก็จะหมุนติ้วคล้ายใบพัดเฮลิคอปเตอร์เลยนะครับก็จะทำให้ลูกไม้นี้ตกไปได้ไกลจากต้นมากเลยนะครับถือได้ว่าเป็นความมหัศจรรย์ของธรรมชาติอย่างหนึ่งแต่ทั้งหมดทั้งมวลนั้นนะครับคุณประโยชน์ของต้นยางนานั้นทั้งเรื่องของทรงต้นทั้งเรื่องของเนื้อไม้แล้วก็คุณประโยชน์ด้านสมุนไพรต่างๆนั้นถือได้ว่าเป็นต้นไม้ที่มีคุณค่าอย่างมหาศาลทั้งต่อระบบนิเวศและก็ต่อมนุษย์เองครับ และเกษตรกรปัญญาดีของเราในวันนี้นะครับชื่อพี่ณรงค์ สังขะโหนะครับเป็นคนที่หลงไหลหลงรักในต้นยางนาด้วยความประทับใจในเสน่ห์เฉพาะตัวของต้นยางนานั่นเองนะครับ พี่ณรงค์นั้นทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจนะครับแต่นอกเหนือจากเวลาทำงานพี่ณรงค์จะทุ่มเทตลอดเวลาเลยนะครับให้กับการเผยแพร่องค์ความรู้เกี่ยวกับยางนาและส่งเสริมให้เกษตรกรนั้นมีการปลูกยางนาให้มากขึ้นโดยอาศัยงบประมาณส่วนตัวล้วนๆนะครับ และด้วยความที่ต้องเกี่ยวข้องกับต้นยางนาในทุกมิตินี้เองนะครับจึงทำให้พี่ณรงค์นั้นกลายเป็นคนที่มีหลายสถานะหลากบทบาทมากความสามารถในตัวคนคนเดียวไม่ว่าจะเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักการธนาคารของคนยาก
วันนี้จะชวนท่านคุยเรื่องการออมผ่านต้นไม้เราฝาก100 บาท1 ปีธนาคารให้ร้อยละ3 10 ปีได้30 บาท20 ปีได้60 บาท60 บาทบวกต้นด้วยจะได้160 บาท แต่เอาเงิน100 บาทเนี่ยไปซื้อต้นไม้ยางนาประดู่พยุงก็ตาม100 บาทจะได้ต้นไม้10 ต้น10 ต้นแล้วเอามาปลูกหัวไร่ปลายนารอบบ้านรอบสวนรอบไร่1ต้นให้มูลค่าเป็นเนื้อไม้ในเนื้อไม้เนี่ยวันละ5 บาท1 เดือนก็150 บาท1 ปีก็ 1,800 บาท10 ปีก็ 18,000 บาท 18,000 บาทคูณด้วย10 ต้นเท่ากับ 180,000 บาท เงิน100 บาทเท่ากันนะครับฉะนั้นดอกเบี้ยผ่านต้นไม้เนี่ย100,000%หรือเปล่า
ไม่เพียงเป็นนักเศรษฐศาสตร์และนักการธนาคารของคนยากเท่านั้นนะครับแต่พี่ณรงค์ยังเป็นนักวิชาการอิสระและเป็นนักสิ่งแวดล้อมที่มองไกลในระดับโลกด้วยครับ
ยางนานี่ได้ฉายาไม้แอร์ปลูกรอบบ้านรอบสวนเท่ากับมีแอร์ไว้รอบบ้านรอบสวนเมื่ออายุประมาณ 12-15 ปีเนี่ยใบจะเรียงกันเท่ากับ100 ตารางเมตร
หนึ่งต้นนี้เหรอครับ
จะ หนึ่งต้นนี้ฮะจะให้ความเย็นเท่ากับแอร์ 20,000 BTU 1 เครื่อง เพราะขณะที่เขาปรุงอาหารเขาจะคายไอน้ำลงมารัศมีรอบต้นเนี่ยจะมีรัศมีความเย็น30 ตารางเมตรรอบต้นจากรัศมีวงเวียนเขานะครับจะเย็นระเยือกลงมาประมาณ30 ตารางเมตร ฉะนั้นขณะที่ไอเย็นลงมาก็รัศมีความร้อนก็จะลดแล้วตรงนี้ก็จะเย็นแก๊สกำมะถันกลิ่นทั้งหลายก็จะตกลงกับพื้น
ครับ
นะโดยเฉพาะถนนเส้นหนึ่งเนี่ยเขาเคยเก็บไว้ว่า1 กิโลเนี่ยจะมีอนูเล็กๆดำๆของควันพิษอยู่ 18,000 ถึง 18,000 จุด แต่เมื่อพบว่าใต้ต้นไม้ใต้ต้นยางไปเก็บถนนไหนมีต้นยางมีต้นไม้อยู่กลางถนนนะไปเก็บอากาศ1 กิโลพบแค่ 1,500 จุด
อ๋อมันลดลง
ลดลงมากฉะนั้นเพราะอะไรเพราะเขาคายไอ้น้ำลงมาทำให้แก๊สกำมะถันฝุ่นละอองตกลงกับพื้นนอกจากเย็นแล้วก็สะอาดด้วย
เป็นนักวิจัยและนักทดลองนอกกรอบนะครับศึกษาการปลูกยางนาที่หลากหลายเพื่อให้เหมาะกับแต่ละพื้นที่แต่ละบุคคล พี่ณรงค์ที่เห็นตั้งเรียงแล้วก็เหมือนกับคล้ายๆกระถางที่เป็นอ่างปูนบ่อปูนอย่างเงี้ยนะฮะ
ครับ
อันนี้เป็นงานวิจัยอีกงานหนึ่งของพี่ณรงค์
เป็นงานวิจัยเป็นงานวิจัย นี่คือการปลูกป่าในรองปูน
ก็คือคล้ายๆปลูกในกระถางนี่แหละ
หลักการเดียวกัน
ครับ
แต่เราควบคุมแล้วก็สั่งได้ คือควบคุมอาหารควบคุมน้ำควบคุมปุ๋ยแล้วก็ควบคุมทรง
คือใช้วัสดุใช้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยนะที่เป็นอย่างเงี้ยนะ
ใช่รองก้น ถูกต้องเพื่อไม่ให้น้ำไหลออกแล้วก็ดินแล้วก็ปุ๋ยที่เราจะใส่
ครับ ครับ
ไหลออก
งานวิจัยอันนี้คือต้องการดูอะไรฮะ
ต้องการจะตอบโจทย์คนที่มีพื้นที่น้อยๆในเมืองของคนเมืองอย่างที่หนึ่งอย่างที่สองต้องการจะตอบโจทย์ค้นหาการเติบโตและการควบคุมการโต
อ๋อ
อย่างเช่นยางเราลดน้ำลดน้ำลดน้ำก็สั่งให้โตได้
ครับ
ถ้าพยุงแดงก็
คือไม่ต้องลงดินว่างั้นเหรอฮะ
ไม่ต้องลงดินมีดินเหมือนมีพื้นที่จำกัดแล้วดินจำกัดแล้วควบคุมการโตได้ดีต้นไม้ควบคุมทรงควบคุมการโตควบคุมดิน
ครับ หลักๆก็คือว่าไม่ต้องปลูกลงดินแต่ว่าปลูกลงในเหมือนกับเป็นคล้ายๆกระถางอย่างเงี้ย
ครับ
บริเวณริมถนนที่เห็นต้นยางนาแล้วก็ต้นไม้หลายชนิดนะครับถูกปลูกอยู่ข้างริมถนนแล้วก็เป็นแถวแนวยาวนี้นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยของพี่ณรงค์นะครับที่พยายามทดลองดูอันนี้พี่ณรงค์ตั้งชื่อผลงานชิ้นนี้ว่าอะไรฮะ
ตั้งชื่อว่าปลูกป่าเรียงแถว
ปลูกป่าเรียงแถว
ปลูกป่าเรียงแถว คืออยากจะตอบโจทย์ว่าอยากได้ป่าแต่ไม่มีที่
ครับ
ก็ใช้พื้นที่ที่เป็นประโยชน์ที่เป็นแนวตรง เช่นริมถนน
ครับ
ริมคลองรอบวัดรอบโรงเรียน รอบบ้าน
ครับ
จำนวนป่านี้ก็คือจำนวนของต้นไม้หลายๆต้นมาเรียงกัน
ครับ
อย่างเช่น1ไร่เราได้ทั้งหมด500ต้น
ครับ
แต่เนื้อที่ประมาณ1กิโลเราก็จะได้ถึง1,000 ต้น
เพราะการปลูกเป็นแถวนี้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้องเอาจำนวนจากแถวแถวเรียงกันมาเนี่ย 1กิโลได้ถ้าเกิดระยะห่างประมาณ2เมตร
ครับ 2เมตรต่อต้นเนี่ยนะ500ต้น
ก็จะได้ 500ต้นเท่ากับมีที่ดิน1ไร่เลย
ครับ
เท่ากับที่ดิน1 ไร่
เหมือนกับไปปลูกในที่1ไร่เลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องเป็นป่าเป็นสวนหย่อมเป็นป่าในเมืองเป็นป่าชุมชนได้เลย
ครับ ครับ
ฉะนั้น บอกว่าไม่มีที่ มีครับ ไปดูริมถนนที่ริมคลองริมครูรอบบ้านรอบโรงเรียนรอบห้วยเป็นพื้นที่เหมือนกัน
ครับ
แล้วจะได้ปริมาณต้นไม้รวมกันเท่ากับป่าขนาดเล็กๆ1ป่า นะครับ
เป็นนักประชาสัมพันธ์ชนิดปากว่าและเป็นนักพัฒนาประเภทมือถึง ทำไมเราต้องไปลงมือคลุกคลีเพราะส่วนใหญ่เท่าที่เห็นวิทยากรที่ไปก็คือส่วนใหญ่ก็พูดแล้วก็กลับ
ครับ ของเราไม่กลับของเราจะอยู่ร่วมจะอยู่กวนเห็ด ขุดหลุมก็ต้องขุดให้ดูฮะขุดหลุมขุดให้ดูแล้วขุดเร็วด้วยขุดไวด้วย ขุดมากด้วยครับ ปลูกก็ปลูกเร็วด้วยแล้วทำยังไงไม่ให้มันตายแล้วก็ดูด้วยเป็นการประเมินทุกขั้นตอนว่าขั้นตอนนี้เป็นไปตามงานวิจัยไหม เดี๋ยวมันจะพลาดเดี๋ยวมันจะตายเดี๋ยวมันไม่โต แล้วจะเมื่อมันตายมันไม่โตแล้วก็เกิดความท้อแท้ เป้าหมายการปลูกยางทั่วผืนแผ่นดินไทยมันก็จะลดลงและที่สำคัญสร้างกำลังใจให้แก่ทีมงานแล้ว ก็ผู้ที่ไม่เคยสนใจใน การเกษตรหรือต้นไม้เลยเราหันมารักเนี่ยเราต้องตอบสนองความรักของเขา
และที่สำคัญนะครับพี่ณรงค์ สังขะโหเป็นประสบนิกรคนไทยที่จงรักภักดีและซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอย่างหาที่สุดไม่ได้ครับ นอกจากที่ว่าเป็นไม้เศรษฐกิจเป็นไม้โตเร็วแล้วก็เป็นไม้ที่มากคุณค่าอะไรเงี้ยนะฮะในความ ประทับใจเกี่ยวกับ ยางนาอีกเรื่องหนึ่งที่พี่ณรงค์มองก็คือเรื่องของเป็นต้นไม้ทรงโปรด
ครับ โอ้เป็นที่น่าดีใจของพระสงฆ์นิกรไทยมาก
ครับ
ตอนนั้นปี 2504 ขณะที่พระองค์เสด็จวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
ครับ
พระองค์ก็เสด็จเส้นทางของถนนเพชรเกษม
อืม
ตอนนั้นถึงหลักกิโลเมตรที่ 176 พระองค์สั่งให้รถขบวนเสด็จหยุด
ครับ อืม
แล้วก็ลงไปเก็บพระองค์เดินไปเก็บลูกยางนาที่หล่นเต็มไปหมด
อืม อยู่ริมถนนเลยอย่างเงี้ยนะฮะ
ถูกต้องทหารรักษาพระองค์อะไรก็ตกใจว่าพระองค์ทำอะไรแล้วทุกคนก็ลงไปช่วยกันเก็บพระองค์ก็เก็บยางนาแล้วปรารภว่ายางนาเนี่ยมีแต่คนตัดใช้สอยจำนวนมาก
ครับ อืม อืม
สมควรที่ศึกษาวิจัยและส่งเสริมการปลูก และพระองค์ก็ทำเป็นแบบอย่างเมื่อปี 2504 เดือนเมษายนนะ
ครับ
เอาไปเพาะไว้บนดาดฟ้า
ด้วยตัวพระองค์เอง
ตัวเอง
ครับ
บนดาดฟ้าวังไกลกังวลหัวหินเดือนเมษา
อืม อืม
แล้วเอามาปลูกที่สวนจิตรลดาวันที่ 28 กรกฎาคม
อืม
เป็นวันคล้ายประสูติของพระบรมโอรสาธิราชนะครับแต่ที่ประทับใจที่สุดก็คือว่า
ครับ
เมื่อต้นยางสูงเนี่ย พระองค์ไปสร้างเรือนต้นอยู่ที่ใต้ต้นยาง
อืม
นอนเฝ้า ถ้าภาษาบ้านเราก็คือปลูกกระต๊อบอยู่ใต้ต้นยางเลย
อืมครับ
แล้วก็นอนใต้ต้นยางฉันถือว่านักวิชาการนักพัฒนาจะรู้กันว่าพระองค์ทรงโปรดยางนามาก ปี 2504 ยางเต็มประเทศไทย
ครับ
ยางจะหมดเมื่อปี 2532 น่าตกใจมาก
อืม อืม
ผมไปพบกับคนหนึ่งซึ่งเขาเป็นเสมียนโค่นยางที่จังหวัดกำแพงเพชร
อืม
เขาจะโค่นยางที่หนาแน่นเป็นระยะทาง2 กิโลเมตร
ครับ
เป็นหมื่นต้นเขาเป็นเสมียนโค่นเพื่ออะไรโค่นเพื่อใช้ที่ดินปลูกอ้อยแล้วก็ปลูกส้ม
อืม
ยางทั้งหมดเนี่ยขนาด2 คนโอบ3 คนโอบหรือมองไม่เห็นกันเมื่อยางล้มนะฮะ
ครับ
คนอยู่ฝั่งนี้ฝั่งนี้มองไม่เห็นกันเนี่ยหมื่นกว่าต้นเขาเป็นคนจัดการเมื่อปีประมาณปี
อืม
2528 30 แล้วพอมาไป
อืมครับ
35 นี้ก็เกิดการโค่นยางริมแม่น้ำน้อยจากชัยนาทไปถึงอยุธยา
อืม
เป็นหลายหมื่นหรือแสนต้น
อืม
ที่พระองค์มองไกล
ครับ
ว่าอนาคตจะมีอะไรกับยางทั้งที่พระองค์ทรงปรารภไว้เมื่อปี 2504 บัดนี้ยางสูญหายไปไม่ต่ำกว่าสัก
อืม อืม
300,000 ต้นแล้ว
อืม
300,000 ต้นแล้วก็คาดว่ายางที่อยู่ปัจจุบันเนี่ยยางเดิมน่าจะอยู่ที่ประมาณสัก3 ล้าน
ครับ
แต่ทุกวันนี้หลังจากใช้ กุศโลบายในไม้ที่พ่อทรงโปรดและ มีค่าดังทองคำเนี่ย
อืม
เกิดยางนาขึ้นเป็น10 ล้านแล้วครับ
อืม เกษตรกรปัญญาดีวันนี้นะครับไม่เพียงคุณผู้ชมจะได้รู้จักกับต้นยางนาในมิติของการเพาะขยายพันธุ์การปลูกและการดูแลรักษาเท่านั้นนะครับแต่ยังจะได้รับรู้เรื่องราวของยางนาผ่านมุมมองของชายที่มีลมหายใจเข้าออกเป็นต้นยางนาที่ชื่อณรงค์ สังขะโหได้อีกด้วยนะครับส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรบอกได้คำเดียวว่าพลาดไม่ได้เกษตรกรปัญญาดีวันนี้ครับ ยางนาเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะครับมีความสูงประมาณ 40 เมตรและอาจจะสูงถึง 50 เมตรได้มีถิ่นกำเนิดในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และด้วยความสูงใหญ่เป็นสง่านี่เองนะครับจึงเป็นต้นไม้ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นพญาไม้แห่งเอเชียอาคเนย์ ในประเทศไทยนั้นพบอยู่ทั่วไปนะครับนิยมนำไม้มาใช้ในการก่อสร้างส่วนน้ำมันจากต้นยางนานั้นสามารถนำมาใช้ประโยชน์ได้หลากหลายมีคุณสมบัติในเชิงสมุนไพรและเป็นไม้ที่สำคัญในเชิงสิ่งแวดล้อมครับ พื้นที่รอบๆนี้นะครับที่เห็นเป็นทั้งมีทุ่งนาแล้วก็มีต้นไม้ป่าเขียวๆเยอะๆอย่างนี้นะครับเป็นศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จนของพี่ณรงค์นะครับซึ่งพี่ณรงค์ก็ปรับปรุงพัฒนามากี่ปีแล้วครับพี่
ครบ ทั้งหมดเนี่ยก็ถือว่าอีตรงนี้ประมาณ6 ปีแล้วครับ
6 ปี
ครับแต่ศูนย์เราเดิมอยู่สันบุรี
อ๋อ
เริ่มตั้งแต่ปี
ครับ
46 วันนี้ก็10 ปี10 ปีนะครับ พื้นที่นี่จะแบ่งเป็น3ส่วน
ครับ
ส่วนที่เป็นไม้ป่า1ส่วนหนึ่ง
ครับ
แล้วเป็นนาก็ประมาณ2ส่วน รวมกับปลูกรอบคันนาทั้งหมดเนี่ย ด้วย
ครับ
ก็จะอยู่ที่1 ต่อ 3แล้วมีต้นไม้ถึงประมาณ10,000 กว่าต้น
ที่บอกว่าเป็นศูนย์ศึกษายางนาแก้หนี้แก้จนทำไม เราใช้ชื่อนี้ขึ้นมาเป็นตั้งเป็นชื่อศูนย์อะไรเงี้ยฮะ
เป็นแนวคิดจาก การแก้ปัญหาความยากจน
อืม
เราอยากใช้ไม้เป็นเครื่องมือ
ครับ
ใช้ไม้เป็นภูมิคุ้มกันแล้วก็ใช้ไม้ลดความเสี่ยงตามแนวทางของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
ว่าหากมีอะไรเป็นเกิดขึ้นกับเศรษฐกิจสังคมการเมืองบ้านเมืองครอบครัวหรือตัวคนในครอบครัวเนี่ย ยังมีต้นไม้รองรับอยู่ หลักทรัพย์มีน้อยมีที่ดินน้อยก็ยังมีหลักทรัพย์ที่เป็นต้นไม้ที่มีชีวิตโตขึ้นทุกวันอยู่
ครับ
จึงใช้หลักว่า สองหลักก็คือหลักแรก เป็นสะพานข้ามสู่ความข้ามความยากจนไปสู่ความมั่นคงมั่งคั่ง
อืม
หลักที่สองคือหลักของการวิจัยตามพระราชปรารภของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
อยากจะศึกษายางนาเรียนรู้เรื่องยางนาให้ละเอียดทุกแง่ทุกมุม นะครับจึงตั้งศูนย์นี้ขึ้นมาครับ
อืม ครับ คนที่เข้ามาที่ศูนย์เนี่ยฮะสิ่งที่เขาจะได้เรียนรู้เนี่ยเขาจะได้เรียนรู้อะไรยังไงบ้าง
สิ่งแรกจะตรงหลักการทรงงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
อืม
มาอันดับแรกเลย รองลงมาก็หลักเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
หลังจากนั้นก็จะปลูกไม้ในใจคน ปลูกสองส่วนส่วนที่เป็นเชิงลึก
อืม
กับส่วนที่เป็นเชิงปลุก เชิงปลุกก็คือว่าด้วยยางนาแก้หนี้แก้จนยางนามีค่าดั่งทองคำ
อืม
ออมผ่านต้นไม้ปลูกเห็ดให้มีรายได้ให้มีรายได้ในระยะสั้นระยะปานกลางระยะยาวให้มีทรัพย์สินมั่นคงให้มีที่นาเพิ่มให้มีที่ไร่เพิ่ม
อืม อืม ครับ อืม
อันนี้ปลุกให้ตื่น แต่ปลุกให้ลึกเนี่ยเราจะปลุกในเรื่องของการเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีค่ามาก
ครับ
ของมวลมนุษยชาติ
อืม
อย่างเช่นเราบอกว่าคนเป็นศูนย์กลางใช่ไหม แท้จริงไม่ใช่เนาะ ธรรมชาติต่างหากเป็นศูนย์กลาง
อืม
หากธรรมชาติ เป็นอะไรไปคนก็แย่หรือคนหมดไปธรรมชาติก็ยังอยู่
เหมือนกับว่าเป็นที่ที่มีครับเป็นรวบรวมองค์ความรู้แล้วก็งานวิจัยที่พี่ณรงค์เป็นคน
ครับ ครับ
ทดลองแล้วก็ดูผลมาเองกับเรื่องเกี่ยวกับการปลูกยางนา
ครับ
ที่จะเชื่อมโยงไปสู่เรื่องของในเชิงลึก
ครับ
แล้วก็ในเรื่องของการปลุกอะไรเงี้ยนะฮะปลุก
ครับ ครับ
เขาเรียกอะไรปลุกจิตสำนึกอะไรเงี้ยนะฮะ
ครับ ผมเรียนว่าเราทำตาม หลักพุทธศาสตร์ก็คือปริยัติและปฏิบัติ
ครับ
ที่นี่ปริยัติคือการศึกษาวิจัย
ครับ
แล้วเสร็จแล้วก็ปฏิบัติทุกคนในครอบครัวแม้แต่ผมและแม้แต่ทีมงานเนี่ยก็จะเรียนรู้ไปด้วยแล้วก็สอนให้คนปฏิบัติฉะนั้นที่นี่จะเป็น
อืม
วิชาการที่เป็นสห
ครับ
วิชาการเดิมๆในผลงานวิจัยของด้านทรัพยากรด้านต้นไม้งานใหม่ผสมผสานแล้วก็การแปลองค์ความรู้ให้ง่ายสู่ผู้เรียนรู้เนี่ยอันนี้เป็นเรื่องสำคัญ
อืม อื มครับ
ครับ
ซึ่งก็จะมีหลากหลายด้วยกันนะครับในส่วนขององค์ความรู้ในแต่ละเรื่องย่อยๆนะครับเดี๋ยวจะเข้าไปดูในแต่ละเรื่องนะครับว่ามีเรื่องอะไรน่าสนใจยังไงบ้าง
ครับ
ไปเลยณรงค์ พี่ณรงค์ครับเหมือนกับว่าสำหรับคนทั่วไปที่เขาอยากปลูกยางนาแล้วก็ยังไม่ค่อยมีองค์ความรู้ส่วนใหญ่คำถามแรกมักจะเกิดขึ้นก็คือว่า ปลูกยางนาระยะห่างต่อต้นเนี่ยมันห่าง มากน้อยเท่าไหร่ถึงจะดี
ครับ
อืม
ผมเรียนคุณหมอว่า
ครับ
คนที่จะปลูกหรือไม่ปลูกเนี่ย ส่วนใหญ่จะเกิดจากความไม่รู้กับความกลัว
อืม
คือไม่รู้ว่าจะปลูกยังไงจะเริ่มยังไง
ครับ
นะครับระยะเท่าไหร่แล้วหากล้าพันธุ์ได้ที่ไหน จะปลูกโดยวิธีไหนอันที่สองก็คือกลัวตัดไม่ได้กลัวล้มทับบ้าน
อืม โอ้อันนี้ผมว่าประเด็นหลักเลยนะประเด็นใหญ่เลย
โอ้กลัวตัดไม่ได้ต้องแจ้งของเราก็ตัดไม่ได้ต้องแจ้งต้องขอ
ครับ มันเป็นไม้ต้องห้ามยุ่งยากอะไรก็ว่าไป
อนุญาตเป็นไม้ต้องห้าม โอ้มากมายมากมาย
ครับ
แล้วถ้ามาที่นี่เราก็จะคลายทุกเรื่องเลย
อืมอืมอืม
โดยเฉพาะเรื่องของระยะ
อืม
นี่ถามว่ากว้างคูณยาวเท่าไหร่ถึงจะพอ
ครับ
ที่นี่นี่ติดกันเลย
ยางนาเนี่ยจะปลูก ชิดมากชิดน้อยกลางห่างไงคือปลูกได้หมดแหละ
ปลูกได้หมดแหละ
เออเออ
แล้วก็โตหมดแหละ
เออเออ
โตหมดแหละอยู่ที่วิธีการปลูก
ครับ